และหัวใจของคลิปนี้ที่ผมอยากจะบอกท่านทั้งหลายคือท่านอยากทราบใช่ไหมครับว่า สมเด็จท่านมีพระพักตร์อย่างไร นะฮะ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่เปิดเผย เรื่องราวตรงนี้ให้กับพวกเรา สมเด็จองค์ปฐมหรือพระพุทธเจ้าพระองค์แรก นั้นมีลักษณะพระพักตร์ คล้ายนะครับ สวัสดีครับท่านสมาชิกกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ครับผมณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรากร วันนี้ผมจะเล่าเรื่องที่ ดีๆที่เกิดขึ้นในงานกฐินที่วัดแดงประชาราษฎร์นะครับจังหวัดนนทบุรี โดยที่วันนี้เนี่ย เริ่มต้นจากช่วงแรกก่อนนะครับเป็นช่วงของการบวงสรวง บูชาคุณ สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ผมได้ตั้ง โต๊ะบวงสรวงมีข้าวของมากมายที่ได้มาจากทานที่พวกเราท่านสมาชิกได้ โอนมาให้ช่วยซื้อของต่างๆนะครับแล้วก็เปิดโรงทาน ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงช่วงที่ทำกฐินนะครับแต่เป็นช่วงเช้า ก็ได้เริ่ม อัญเชิญครูบาอาจารย์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนนะครับว่าการเล่า ในครั้งนี้เนี่ยผมแค่ต้องการทิ้งให้ไว้เป็นคลิปสำหรับ ลูกหลานในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์มาดูใน ที่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้ไปแล้ว แต่ลูกหลานของหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังคงต้องอยู่ วันหนึ่งที่ท่านมาเปิดฟัง ท่านจะได้รู้ว่า ในยุคของพวกเรานั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 8 โมงกว่าแล้วใกล้จะ 9 โมงผมก็ได้เริ่มพิธีกับอาจารย์นนท์ พอผมได้จุดธูปจุดเทียนตรงนี้ก็เกิด แล้วก็อ่านโองการนะครับซึ่งโองการนี้ผมเขียนขึ้นมาเองเขียนเอาตามใจ เอาตามวัตถุประสงค์ซึ่งแต่งไว้เมื่อคืนนี้เป็นการเฉพาะกิจที่จะใช้สำหรับวัดแดง โดยมีวัตถุประสงค์นะครับอันที่หนึ่งคือผมต้องการ พลิกฟื้นแผ่นดินของวัดแดงประชาราษฎร์ เพื่อเปลี่ยนให้มาเป็นมีความเจริญรุ่งเรืองและก็ให้ผมได้สามารถสอนธรรมะให้กับลูกศิษย์และญาติธรรมทั้งหลายที่มีความสนใจ นี่โองการก็เขียนขอไปอย่างนี้ใน วันนี้ก็ได้นี่คือวัตถุประสงค์ของโองการนะครับและก็วัตถุประสงค์ของพิธีบวงสรวงและก็ยังมีอีกคือ ผมเองนั้นปรารถนาที่จะ อัญเชิญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มาเป็นประธานดำเนินงานนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบว่าเป็นประธานดำเนินงานประธานพิธีนะครับ พูดลำบากมันไม่รู้จะใช้ศัพท์ในนี้แต่ว่า มาร่วมกันพ่อมาช่วยเป็นประธานตรงนี้แล้วก็ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ได้อัญเชิญสมเด็จองค์ปฐมเสด็จมานะครับ สิ่งที่จะเล่าคือสิ่งอัศจรรย์นี้ เมื่อผมได้กล่าวโองการไปแล้วโดยมีอาจารย์นนท์ยืนอยู่ข้างๆและผมได้เตรียม บาตรใส่น้ำเปล่าไว้นะครับ ใน ผมไม่ได้ขอให้หลวงพ่อท่านมาทำน้ำพระพุทธมนต์ให้นะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นธรรมเนียมที่หลวงพ่อท่านจะสงเคราะห์เอง พวกเรา ทราบไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือ ความอัศจรรย์สมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จมานะครับโดยที่ การมาครั้งนี้ไม่เหมือนกับการที่ ไปหล่อในครั้งที่หล่อพระเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นหล่อสมเด็จองค์ปฐมยอดทองคำนะครับไม่เหมือนกัน ครั้งนั้นพระองค์ได้ทรงเครื่องเต็มพระยศเป็นทรงเครื่องพระบรมจักรพรรดินะฮะ ซึ่งครั้งนั้นนี่ก็จะมีความเด่นเรื่องลาภมาก หลังจากนั้นเราก็ได้นำเอา ได้อัญเชิญพระ มาถวายที่วัดแดงประชาราษฎร์ อันนี้สิ่งที่ผมอยากจะ เรียนให้ท่านคือในขณะนั้นที่สมเด็จองค์ปฐมท่านเสด็จนั้น ท่านเสด็จมาในรูปลักษณะของพระสงฆ์นะครับ และก็ห่มจีวรเป็นปกติ และหัวใจของคลิปนี้ที่ผมอยากจะบอกท่านทั้งหลายคือท่านอยากทราบใช่ไหมครับว่า สมเด็จท่านมีพระพักตร์อย่างไร นะฮะ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่เปิดเผยเรื่องราวตรงนี้ให้กับพวกเรา สมเด็จองค์ปฐมหรือพระพุทธเจ้าพระองค์แรก นั้นมีลักษณะพระพักตร์ คล้ายนะครับคล้ายหลวงปู่ปานวัดบางนมโคแต่ว่าพระโอษฐ์เนี่ยจะ กว้างกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะโดยที่ตอนที่ท่าน เสด็จมานั้น บุคลิกลักษณะของท่านคือท่านมีความนิ่งสงบมากนะครับ หน้าพระพักตร์อิ่มนะฮะ ก็มีความนิ่งสงบ แบบว่านิ่งเลยอะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นซึ่ง ในตรงนั้นเองพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มารับเสด็จหมดเลยนะครับและ พระปัจเจกพุทธเจ้า มหาศาลนะครับ เยอะมากเยอะมากมาแบบคล้ายๆแบบว่าเป็นโดมมานะครับโดยที่สมเด็จองค์ปฐมท่านอยู่บนเหนือยอดสุดนะครับแล้วก็พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเยอะมหาศาลจอมเทพมหาพรหมเทวดาทั้งหลาย มาหมดต้องบอกว่ามาหมดสากลจักรวาล ท่านไม่ได้มานานนะครับท่านมาด้วยเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าการ ผมเองต้องบอกนะครับว่าผมไม่ได้เป็นคนอัญเชิญนะครับ ผู้ที่อัญเชิญสมเด็จองค์ปฐมได้คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นั้นพวกเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้เพราะว่าพอท่านมาเป็นพระประธานปุ๊บแล้วพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์และจอมเทพเทวาผู้มีฤทธิ์ทั้งสี่ทิศโดยมีท่านท้าวเวสสุวรรณท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักท่านจะประจำอยู่ในทิศทั้งสี่คุมทุกอย่างไว้นะครับ เรียกว่าเป็นความอัศจรรย์ในโลกทิพย์อย่างที่สุดอีกครั้งหนึ่งที่ พวกเรามีความตั้งใจ แล้วก็พวกเราไม่ได้จัดงานใหญ่โตนะครับแต่ ผมจะบอกพวกเราให้ว่า เบื้องบนเขาท่านพิจารณาจาก จิตจากเจตนาจากความตั้งใจจากศรัทธาจากคุณความดีที่พวกเราได้ตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้น ท่านมาเป็นกำลังใจให้พวกเรา นั่นคือ point นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้รู้ว่า ท่านสมาชิกกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ท่านทำได้ดีมาก ท่านประพฤติตนได้ยอดเยี่ยมมากเป็นที่น่าชื่นชมเพราะว่าโดยปกติการเสด็จมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแม้แต่เราจะอัญเชิญ พระพุทธเจ้าสักหนึ่งพระองค์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับ นั้น คนรุ่นหลังที่มาคุณไม่ต้องคิดว่าผมบ้านะไม่ผ่านไปเลยถ้าเกิดคิดอย่างนั้นเดี๋ยวจะบาปเพราะคุณมาฟังตอนผมตายไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมมีหน้าที่ที่จะมาให้ความรู้ประสบการณ์เรื่องราวที่มันอยู่นอกเหนือตำราให้กับลูกหลานหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกนี้ เพราะว่าพวกเรากำลังจะพากันไปนิพพานให้หมด แต่ว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ชาตินี้แต่ชาตินี้ก็ต้องมีอะไรบ้างขึ้นมาอย่างน้อยก็เส้นทางการเป็นพระโสดาบันหรืออริยมรรคในระดับพระโสดาบันโสดาปัตติมรรคก็อาจจะมีส่วนตรงนี้เกิดขึ้นได้งั้น ค่อยๆไต่กันไป นี่ก็คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นและสิ่งที่น่าประทับใจอย่างมากเลยก็คือว่าผมก็ได้เหลือบไปเห็นก็คือเหลือบเห็นอาจารย์นนท์หยิบเทียนขึ้นมาแล้วก็ ทำน้ำพระพุทธมนต์ ดูครับเบื้องหลังอ่ะที่จริงอาจารย์นนท์บอกว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเสด็จมาแล้วท่านก็ได้ทำน้ำพระพุทธมนต์ให้ทันที และอาจารย์นนท์ได้เห็นดังนั้นท่านมาด้วยอาทิสมณกายนะครับเมื่ออาจารย์นนท์เห็นดังนั้นอาจารย์นนท์ก็ได้หยิบเทียนขึ้นมาเทียนขาวนะครับแล้วก็มาทำน้ำพระพุทธมนต์ ไปพร้อมๆกับท่านเช่นกันอาจารย์นนท์ นิ่งมากนะครับแล้วไฟที่มือก็ลนร้อนแต่อาจารย์นนท์ไม่รู้สึกร้อนเลยแกบอกว่าเย็นเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่สุดเลยนะครับ สรุปแล้วก็เป็นการทำน้ำพระพุทธมนต์ด้วยพระคาถาเงินล้านนะครับซึ่ง ตรงนี้อาจารย์นนท์ได้กำชับกับผมนะครับว่า ให้แบ่งน้ำพระพุทธมนต์ออกมาก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหมดนะฮะผมก็ได้เลยแบ่งน้ำพระพุทธมนต์มาซึ่งจำนวนน้ำพระพุทธมนต์ที่ยังคงเหลืออยู่ในบาตรนั้นเนี่ยประมาณ1ใน4 1ใน3หรือ1ใน4 1ใน3ประมาณนี้ของบาทผมก็จำไม่ได้แต่ว่าก็มีเยอะพอทีเดียวนะครับซึ่งผมจะเตรียมเอาหัวน้ำมนต์เนี่ยเตรียมไปผสม นะฮะแล้วก็นำมาแจกจ่ายให้พวกเราคราวนี้ ผมหลังจากที่ผมพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้พวกเรานะครับก็ได้นำเอาน้ำพระพุทธมนต์ส่วนที่เหลืออยู่ในบาตรนั้นเนี่ย ไปใส่ไว้ท้ายรถแล้วก็ตั้งไว้บนฐานที่เป็นหวายนะครับลองนึกถึงภาพที่ตั้งบาตรนะครับที่เป็นหวายนะครับซึ่ง ตั้งไว้อย่างนั้นนะฮะไม่ได้เอาอะไรมากันไว้เลยนะฮะ อันนี้ ผมเสร็จจากงานนะครับผมก็ได้ขับรถกลับบ้านด้วยความเพลียก็ลืมไปแล้วว่าตนเองตั้งถังไว้อย่างนั้นนะฮะ ก็ได้ขับรถมาจนถึงหน้าปากซอยที่บ้านแล้วก็มีรถเนี่ยเขาพุ่งออกมา กระทันหันทำให้ผมต้องเบรกชะงักกึกเลย หัวทิ่มอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ตรงนั้นก็ตกหลุมพอดีนะครับมันเป็นร่องถนนพอดีทำให้ ความที่ มันเบรกแรงอะนะฮะแต่ไม่ได้แรงอะไรขนาดนะฮะเบรกแรงทำให้หน้าทิ่มนี้ทำน้ำ ขันน้ำพระพุทธมนต์เนี่ย ก็ตกลงมานะผมก็สะดุ้งตายแล้วขันน้ำพระพุทธมนต์โอ้ยคว่ำแล้วแย่เลยนะฮะ แล้วก็ของเข้าของอะไรอื่นๆในรถเนี่ยก็ ตกจากเบาะหมดนะครับก็เรียกว่าแรง ครับตายแล้วผมก็รู้สึกตกใจแต่ปรากฏแล้วก็ผมก็จอดรถนะฮะเปิดท้ายรถดูว่าเป็นที่เนี้ยน่าอัศจรรย์นะครับท่านเชื่อไหมครับว่าขันน้ำมนต์ลงมาตั้งไว้กับพื้นเฉยๆน้ำพระพุทธมนต์ยังอยู่ครบถ้วนนะครับซึ่งปกติแล้วขันนะก้นเขามนๆใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆออกจะแหลมด้วยซ้ำ มันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยที่น้ำพระพุทธมนต์ยังคงอยู่แล้วไม่คว่ำเป็นไปไม่ได้ แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าก็โชคดีนะถือว่าเล่ากันเล่นๆว่าเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงมาช่วยอุ้มไว้ให้นะครับ ก็เตรียมรอรับน้ำพระพุทธมนต์กันนะครับสวัสดีนะครับ